สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องบ่าวเอื้อแชนแนลอีกแล้วพี่น้อง ตอนนี้เฮากะหลังจากที่มาจากบ้าน เอ้ย บ่แม่นบ้าน <laughs> หลังจากที่เฮามาจากหาเห็ดอยู่ทางถ้ำพระเนาะ เอ้ย ทางห้วยแดงที่เจ๊อำมาลาพาไปพี่น้อง บ่าวน้ำกะพากันมา
สบายดีพี่น้อง
พากันมาอยู่อันหน้าโรงงาน
หน้าโรงงานคือเก่าเนาะ
หน้าโรงงาน เพราะว่ามื้อวานนี้เฮากะเก็บเนาะ แต่ว่ามื้อนี้บ่าวเอื้อกะเก็บมาแล้วพี่น้อง เฮามาเก็บเห็ดปวกนำกันอีกแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง กำลังงามๆเลย เอากะต่ามา กะต่ามา
ข้อยเก็บ เจ้าถ่ายเด้
อ มา พี้พี่น้อง งามๆ อ้าว นี่เด้ นี่ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก กะนี่ นี่
นี่ เบิ่งแน่นี่
นี่ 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 พี่น้อง บ่ทันได้พ้น นี่เบิ่งแน่นี่ ใส่ทางนั้นเด้ซะ อ้ายโก้ย พี่น้องเอ้ย ปุ๊ จิ้ม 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 เดี๋ยว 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 เก็บพี่น้องเก็บ มาเก็บเห็ดปวกนำกันเด้อ น้อยบ่น้อย เบิ่งเอาโลด จนบ่เห็น
ตีนตุ้ยๆตันๆนะ
ไปเก็บทางพุ้น ทางนี้บ่เห็น นี่พี่น้อง
น้อยๆ
โอ้ย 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 ดึงหญ้าออกก่อน มันบ่โฟกัส ยังน้อยๆหนึ่งพี่น้องเอ้ย ใส่ อุ้ย จนบ่พ้นบ่ยัง
นี่นะ
ดอกน้อยๆพี่น้อง แบบตีนมันอุปุอุปุนะ อย่าจิ้มลงเลิกหลาย มันบ่ได้อันเลิกดอก โอ้ พี่น้อง เป็นไงล่ะครับ หมานคือเก่า ไปทางใดก็ได้ กลับมาก็อยู่หน้าโรงงานคือเก่าพี่น้อง
ข้อยน่ะกายไปแล้วเทื่อหนึ่ง
เพิ่นกายแล้วพี่น้อง บ่าวเอื้อน่ะเห็น โอ้ ไป เก็บ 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 เคลียร์หาซอยกันพี่น้อง แม่น ข้อยเก็บนี่แล้ว ข้อยเห็นในนี่แล้วข้อยเก็บ นี่เด้ นี่บ่เห็นบ่นี่ แล้วก็มีดบาดมือข้อยซะ <laughs> พี่น้องละมีดบาดมือคืออำมาลาซะ นี่พี่น้อง กำลังงามๆ เห็ดปวกทางนี้ผัดดำ
เห็ดปวกดำเนาะ
บัดอันทางเฮาไปเก็บของอำมาลาผัด คืออันดอกขาวอุสวยอยู่ เบิดแล้ว เอ้า ทางนี้ก็มี เอ้า เนาะ จิ้มเข้าไป
โอ้ย
เออ ก็นั่นแหละ นี่ อ่ะ เก็บไป เบิดแล้วบ่
เบิดแล้วจุ่ม
เคลียร์เบิ่ง เคลียร์เบิ่ง
ยังจุ่มน้อย
ยังจูบน้อยพิลึกพิโลเนาะ ขนาดมื้อวานนี่ก็ได้แล้วได้ หม่องเก็บเก่าได้พี่น้อง อันนี้หม่องเก็บเก่า เพราะว่ามื้อวานนี่ก็เก็บ มื้อนี้ก็เลยพากันมา มาจากไปหาทางอันอำมาลาพาไปทางห้วยแดง บ่าวน้ำว่า อยากมาส่องเบิ่งหม่องเฮาเก็บ เพิ่นว่า จักเขาสิเก็บไปหรือยัง หรือว่าแนวใดก็บ่ฮู้ แล้วก็บ่าวเอื้อก็เมือส่งตัวที่เก็บอันของอำมาลา แล้วก็เพิ่นก็ลงมาพี่น้อง ก็ลงมาพอดีแวมแวมแวม ลงมาผาดย่างกายเบิ่งในเห็ดปวกงามกะดอก นี่ เก็บหญ้าออกก่อน
ฮากมันบ่ได้เลิกเด้ มันตื้นๆ หนึ่งฮากมัน
ก็อย่าจิ้มเลิกเฮ้ย
นะ
เดี๋ยวปีหน้ามันสิบ่ออกเด้ จิ้มเลิกหลาย ปีหน้านี่พอฮู้ว่าเห็ดปวกออกนี่ บ่าวเอื้อสิมาแต่เช้าโลดพี่น้อง อยู่หน้าโรงงาน <laughs> เบิดแล้วบ่ เคลียร์เบิ่งหมู่ใหม่ซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ เทื่อว่าจุ่มจุบุจิบิอยู่นะมื้อนี้ พี่น้อง บ่ทันได้พ้นดินใดนี่ นี่เบิ่งนี่งามๆ อยู่นี่ นี่ โอ้ย กล้องบ่โฟกัสให้สัก โอ้ บ่าวน้ำเพิ่นเคลียร์ไปทางพุ้นพี่น้อง ดอกหนึ่งสองดอกค่ะ อ้าว พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮามาลำเก่าเมื่อวานเนาะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าอันเขาเจ้าสิมาลำบ่ แต่มื้อเช้านี่สาวตุ๊กก็เข้ามาได้ นี่บ่นะ มื้อเช้านี่สาวตุ๊กก็เข้ามาได้แล้วอะ โอ้ย ได้สองดอกแล้ว ใส่ ใส่ ใส่
ยังติดตุ้ย
โอ้ย ยังจุ่มจุบุอยู่พี่น้อง นี่ยังงามๆ อยู่เลย ไปไปไป เคลียร์ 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 พอแล้วพี่น้อง จุ่มงามงาม นี่ได้ดอกหนึ่งนี่ เออ นี่สามดอกพี่น้อง พุ้นดอกหนึ่ง เก็บลำเก่าเนาะ มันก็สิบ่ค่อยหลายเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อวานนี่ก็เก็บแน่ แล้วก็มื้อนี้ก็มาลำ นี่ โอ้ เหี่ย
นี่เขาเฮ็ดดอกมันหล่น มันก็สิมีอยู่ เห็ด
งามเลยจ้ะพี่น้อง มีอยู่ เขาเจ้ามาเก็บไปแล้ว แต่ว่าเฮาก็มาลำอีกก็ยังได้อยู่เนาะ พี่น้อง บ่าวน้ำเพิ่นหมานอีกแล้วพี่น้อง นี่ นี่ ป๊าดโธ่ จะมางะ โอ้ นี่ นี่พี่น้อง เป็นจังได๋ ตาย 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 เป็นจังได๋ล่ะพี่น้อง
ดอกมันผุลงนั่น
ป๊าดโธ่
เก็บได้
เก็บเลย เก็บเลย เฮ็ดจังได๋ได้ เก็บบ่าวน้ำเก็บ
กันเด้อพี่น้อง
สิตายจี้มือบ่าวน้ำเด้อพี่น้อง
ข้อยบอกเจ้าแล้วว่าอย่าไปไกล เห็ดอยู่ในหน้าโรงงาน
นี่หน้าโรงงานนี่พี่น้อง
แสดงว่ายังบ่มีคนเข้ามาเนาะ
เข้ามาแล้วแต่เช้า
เข้ามาแต่เช้า
เข้ามาแต่เช้าแล้วมันบ่เห็นเด้
เห็ดมันจะก็คือ
จังใดก็หมานคือเก่าพี่น้อง หน้าโรงงานก็ได้ <laughs> ตาลักได้ตาใบเสียนี่พี่น้อง
เจ้าว่าตีนเหยียบแล้วเจ้าก็บ่ได้
จัก นี่ นี่ มา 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 มาจิ้ม มาจิ้มนำกันพี่น้อง มาจิ้มนำกัน เอากระตา มา นี่พี่น้อง งามบ่ งามบ่ นี่บ่าวน้ำงัดแล้วพี่น้อง กำลังพอดีงามนะ
กำลังพอดีงามซ้ำนี่
พอแล้วมันเลิกหลาย
นี่
งามบ่พี่น้อง โอ้ย นี่ขาว โอ้ย สวยเลยพี่น้อง กะดอกใหญ่อยู่เนาะ มันเป็นเห็ดปวกอันใหญ่ มันบ่แม่นเห็ดปวกน้อย ถ้าเห็ดปวกน้อยนะมันสิเป็นดอกดำๆ เด้พี่น้อง อันนี้มันเห็ดปวกใหญ่ มันสิดอกขาวๆ เห็นบ่ทางนั้น จิ้มมา จิ้มมา เอ้ย เอ้ย โอ้ งัดมาแล้วพี่น้อง <laughs> แม่น้องลิงก็ยังบ่มาอยู่ ว่าซั่นก็สิได้เก็บกับแม่น้องลิงนะพี่น้อง หน้าร้านแม่น้องลิงอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ <laughs> ป่าแตกอีกแล้วพี่น้อง <laughs> แตกแตน บ่แม่นแตกหยังเนาะ แตกแตน ได้ฮอดหอยเดือยพี่น้อง นี่ หอยเดือยมาจี่เด้อพี่น้อง ขายแพงเด้อหอยเดือย สิบอกให้เด้อ งัดนำกันพี่น้อง นี่นะดอกลุ่มนะยังบ่ทันได้พ่นซ้ำนะ
ใช่
นี่ เออ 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 เห็นบ่ น่ะ นี่ บ่ทันได้พ่นฮอดดินพี่น้อง เบิดแล้ว
สิขึ้นดินอยู่สิ
ไปเก็บทางพุ่นพี่น้อง สามจุ่มพี่น้อง งัดอีกแล้ว นี่ งามๆ
ว่าตีนยังยาวแต่
โอ้ย ดอกมุ่นก็มี
โอ้ย อันนี้แมงนี่กิน
อ๋อ
แมงแล้วหอยกันละ
หอยกินพี่น้องเอ้ย พ้ออีกแล้วพี่น้อง นี่ๆ งามๆ เลยพี่น้อง อ่ะ จิ้ม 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 นี่ดอกหนึ่ง เออ แม่นบ่ อีเด้ นี่ดอกหนึ่ง เออ
นี่ก็ดอกนี้ ดอกนี้
งามบ่พี่น้อง งามบ่ มาเก็บนำกันเด้อ อยู่หน้าโรงงาน <laughs> อิ้ว ไปตะกวางตะไก่ก็มาเอาอยู่หน้าโรงงานอีกพี่น้อง โอ้ บ่าวน้ำเพิ่นหมุนอีกแล้ว
หมุนหา หมุนหา ว่าสิลาม ทั้งเพียงยังบ่ทันออกไปทางนี้
จังวะ เดี๋ยวมาเคลียร์นำกันพี่น้องว่าสิเห็นบ่ ไปแล้ว ไปแล้ว เจอแล้วครับพี่น้องเอ๋ย นี่ หม่องละน้อย อันนี้สิเป็นหม่องเก็บกับบ่าวเจเมื่อวานนี่พี่น้อง หม่องนี้นะ เฮ้ย กะเมื่อวานนี่กะเคลียร์อยู่พี่น้อง แต่ว่ามันบ่ทันได้พ้นนั่นเด้ มันยังจุ่มเนาะ เบิ่ง เอาอยากกองที่มันสิบ่ออก นี่ ดอกน้อยน้อย เอาคือเก่า <laughs> เก็บลำพี่น้อง เก็บลำเมื่อวานนี่แหละ ทั้งเมื่อวานแล้วก็มื้อเช้าเขาเจ้ามาเก็บไปแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่ได้มา เอาจิ้มอีกแล้วพี่น้อง
ตีนเขาเหยียบ
ไปละ นี่พี่น้อง มาเลี้ยวหามาหาเคลียร์นำกันพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกอยู่หน้าโรงงาน โอ้ นี่นี่ นี่ไง นี่ไง จิ้มเลย นี่ เคลียร์ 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 เมื่อวานนี่เก็บกับบ่าวเจพี่น้อง บ่าวเจมาเก็บเห็ดนำเมื่อวานนี่ แต่บ่ฮู้ว่าลงคลิปหรือยัง <laughs> บ่าวเจเพิ่นมาเก็บเห็ด เพิ่นว่าอยากเห็นเห็ดปวก เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยมานำเมื่อวานนี่ ก็ได้เก็บอยู่น้อยหนึ่ง แต่ก็หมู่นี่แหละพี่น้อง แต่ว่ามื้อเช้านี่บ่ได้มา นี่บ่ได้มาเจาะเบิ่งแล เขาเจ้ามาเก็บไปเบิดแล้ว นี่พ้อแต่ตีนมัน ตีนมันก็เอาพี่น้อง มันยังงามก็ดอก บ่าวน้ำเพิ่นเก็บแล้วพี่น้อง ไปจูบหนึ่งเพิ่นว่า มา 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 เคลียร์มานำ อันนี้นำกันพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกกาอยู่ออกอยู่หน้าโรงงานนี่ก็บ่ได้มาเบิ่ง ไปป่าไก่ก็ได้หมู่สองหมู่พี่น้องเอ้ย ออกอีกแล้วพี่น้อง สองดอก บ่าวน้ำเพิ่นเลาะไปทางหลัง อีกสองดอกพี่น้องเอ้ย คือสิบ่ได้หลายดอก คันสิได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง พอดีงามๆ เห็นบ่นะ แบบผัดกะเพราแซ่บๆ นะพี่น้อง นี่ พี่น้อง มาฮอดนี่ก็สิได้อำลาพาจากเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวเอื้อบ่าวน้ำแล้วก็เจ๊คำนี่เด้อพี่น้อง เก็บอยู่หน้าโรงงานนี่แหละไอ้พี่น้องเอ้ย เอามีดออกเนี่ย โอ้ย เหี่ย <laughs> ส่ำนี่แหละพี่น้อง
หลุมเก่า
ลำเก่ามื้อวาน แล้วก็เขาเจ้าก็มาเก็บเนาะพี่น้อง แบบว่าบ่าวเอื้อไปไกลแล้วเขาเจ้าก็มาเก็บนั่นเด้ มาเก็บแล้วบัดนี้บ่าวเอื้อมาพ้ออีก หลังจากที่เอาเห็ดเมือไว้อยู่โรงงานแล้วก็พากันเลาะ เดี๋ยวเบิ่งดูทางนี้จักว่ามีอยู่บ่จัก เลาะไปแล้ว คลิปนี้ก็สิได้ไปแล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ เป็นกำลังใจให้บ่าวเอื้อแหน่ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี